สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องร้อยล้านเด็ดนะครับพอดีวันนี้ผมขับรถมานะครับแล้วก็เห็นคุณยายสองคนนะครับนั่งขายเมี่ยงอยู่เป็นเมี่ยงโบราณนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อเมี่ยงกันนะครับผมเราไปสอบถามคุณยายว่าขายมานานหรือยังนะครับ ซื้อเมี่ยงหน่อยครับ ห่อเท่าไหร่ยาย
ห้าบาทจ้าห่อ
ห่อละห้าบาท เอาสี่ห่อครับ นี่ครับคุณยายก็กำลังห่อเมี่ยงเมี่ยงสุโขทัยเนาะเป็นเมี่ยงโบราณครับ เอ๊ะน้ำท่วมไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตอนน้ำท่วมอ่ะ
ก็ก็ที่
อ๋อ
แต่มันไม่ขึ้นมาถึงถนน
ยายก็จะขายอยู่ข้างถนนเลยครับ นี่ฮะ นี่ฝนตกครับผม อยู่ถนนสายหลังนะครับสุโขทัยศรีสำโรงหัวโลก เป็นเพิงตรงนี้ฮะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนยายได้นะครับห่อละห้าบาทนะครับเป็นเมี่ยงแห้งนะครับเมี่ยงโบราณสุโขทัยเรานี่เองนะครับ ยายขายกี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ <laughs> นะขาย
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เอง
จำไม่ได้เลยนะ
โอ้ย
ขายนานแล้วเนาะ ถั่วนี่คั่วใหม่ใช่ไหมเนี่ย
คั่วเมื่อคืนเอง
หอมดีเนาะ
ทำใหม่อย่างนั้นแทนของเก่า
ของใหม่
รับไปก็ทำทุกวัน
ๆอันนี้ห่อเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ครับหนึ่งห่อห้าบาทใช่ไหมยาย นี่นะครับแต่แกะกินเลย แกะกินเลยดีกว่าเนาะ นี่ไงเมี่ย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 ง นี่ครับ อือหือไม่ได้กินนานแล้วเนี่ยยาย เมี่ยง
อยู่ไหนคะเนี่ย
ฮะ
อยู่ไหนคะ
อยู่บ้านหลุม อยู่บ้านหลุมรู้จักมั้ย บ้านหลุมบ้านส่วนอ่ะ
มันลงจักสิ
นี่ครับ อืมอร่อย ห้าบาทมีสีคำ เนี่ย
ขายไม่แพงกับเขาหรอก
ขายแก้ง่อมแก้เหงาอะ <laughs> อืมอร่อย ครับ อืมอร่อย หมดแล้ว หนึ่งห่อ อร่อยมาก ยายเขาทำ ใหม่ๆไม่ได้ทำไว้รอเนาะ ใครจะเอาก็สั่ง ได้แล้วสี่ห่อ อ่ะยี่สิบบาท ขอบคุณครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับยายสวัสดีครับ นี่ครับได้แล้วกินหมดไปห่อนึงแล้วนะครับผมเมี่ยงสุโขทัยอร่อยมาก ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องร้อยล้านเด็ดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ